โยโยโย่
สวัสดีครับสวัสดีแฟนเพจ
ครับผม
M Thai ทุกท่านนะครับพบกับพวกเราสองคนกันอีกเช่นเคยนะฮะ กับรายการ MThai Live Unbox นั่นเองนะครับ
Live Unbox นะจ๊ะ
ที่วันนี้ เราได้ของที่น่าสนใจมาแกะกล่อง
เรา ได้รับเกียรติจากหัวเว่ย
นะ
ส่งของมาให้เราลองใช้ดูตัวนี้บอกเลยว่าของแถมเยอะด้วย โอเคเริ่มเลยนั่น อะไรดี
เดี๋ยวดูเรื่องดีไซน์ก่อน
ดูตัว body ก่อน
เดี๋ยวให้พี่บอยดูเรื่องดีไซน์ก่อนเพราะว่าอันนี้ผมลองเอาไปใช้มาแล้วประมาณ2อาทิตย์
ถ้าจำไม่ผิดคือไปซื้อมามันแถมทั้ง บอร์ด
ใช่ในราคา
แล้วก็
19,900 บาทเนี่ยคุณได้ตัวเครื่องได้
นี่
Huawei M Pencil Gen 2 แล้วก็
ใช่
Huawei Smart Magnetic Keyboard ตัวนี้ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเลิศนะ
คือ ตอนที่ผมสัมผัสยังไม่พูดถึงตัวแท็บเล็ตนะเอาแค่คีย์บอร์ดอะตอนที่ผมสัมผัสดู เฮ้ยผมชอบมากปกติอะมันแม่เหล็กมันจะมีแค่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งใช่ป่ะ
อ๋อ
แต่คือตัวเนี้ยแท็บเล็ตตัวเนี้ย ตัวคีย์บอร์ดอะ
ใช่ตัวคีย์บอร์ดมันมีแม่เหล็กข้างหลังนี้ด้วย
ที่มันกรอบอะ ไม่หลุดนะเอาจริงๆไม่หลุดนะอันนี้แค่ประคองเผื่อไว้เฉยนะที่จริงมันไม่หลุดแล้วก็การวางคือแบบ2ล็อกอะ
คือใช้เป็นเคส คือเหมือนทุกจุดของมันมีแม่เหล็กหมด
ใช่
น่ะเห็นไหม เวลาจะขยับอะไรคือมันมีแม่เหล็กหมด
ดูดิ เนี่ยแน่นไหม
ใช่แล้วแม่เหล็กมันดูดีมากอ่ะ
ใช่ไหม โอเค พูดถึงของแถมไปก่อนนิดหน่อยเนาะเดี๋ยวค่อยไปเจาะเรื่องรายละเอียดนะโอเคครับมาดูดีไซน์ครับผม ก็ สีที่ได้มาคือ matte grey
อ่าฮะเป็นสีเดียว มีสีเดียว
ใช่ของรุ่นนี้เลยอีกรุ่นหนึ่งจะเป็นออกบูบูหน่อยเนาะ
ใช่ อือฮึ
ดีไซน์นะครับคือบาง นี่ บางจัด บางประบางบางเห็นไหม อาจจะติดบาร์โค้ดมาเพราะว่าเป็นตัวที่เอามาลองรีวิวมาใช้งานนะครับ
ใช่
นี่เห็นไหมบางดีไซน์บางมาก
ด้านหลังก็จะมีหัวเว่ย
และที่สำคัญคือมองเห็นลำโพงถึง4จุดเลยแหละ
โอเคนะฮะ
แล้วก็ กล้องนูนขึ้นมามี1เลนนะฮะ ถ้าตัว body ผมจำไม่ผิดมัน
ผิวสัมผัสมันเป็นยังไงดีไหม
เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ลื่นอ่ะ
อืม
ถืออย่างเงี้ยมันคือมันเขาเรียกว่าอะไรนะมันออกหยาบๆนิดนึงมันไม่ได้ลื่นมันไม่ได้มัน
แล้วก็ อืมฮึ
ก็ถือได้ง่าย น้ำหนักเบานะครับแล้วก็บวกกับถ้าเราซื้อกรอบมาหรือว่าใช้กับตัวคีย์บอร์ดที่มันเป็นกรอบด้วย ไม่ต้องห่วงเรื่องเขาเรียกอะไรนะมันจะตกหรืออะไรกระแทกแรงนะฮะแต่ว่าก็ไม่ควรตกเนาะเพราะว่าตัวนี้มันก็เป็นคีย์บอร์ด
อืม โอเค เดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดกันสักนิดนึงนะว่าเรื่องของ
เต็มจอเลยอะ ใช่
5 ข้อที่แบบทำให้ตัวนี้น่าสนใจนะครับ
อือฮึ
ก็หลังจากที่ลองเอาไปใช้ดู 2 สัปดาห์นะ
ครับผม
กับ 5 ข้อเด่นเลย เรื่องแรกก็คือเรื่องของ Huawei Full View Display ก็คือเรื่องของหน้าจอของเขา
ครับผม
อันนี้ต้องบอกเลยว่าภาพชัดมากจริงๆนะฮะ
ประกอบกันประกอบกัน
ขนาดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ 10.95 นิ้วเนาะ
อือฮึ
ให้ความรู้สึกแบบว่าใหญ่กำลังดีเลยแหละ
อ่า
แล้วก็อัตราส่วนหน้าจอต่อตัวเครื่องเนี่ยอยู่ที่ 86% ก็คือขอบบาง
ชุบ อือฮึ
ถ้าเทียบกับยี่ห้ออื่นๆ แล้วผมรู้สึกว่ายี่ห้อนี้ถือว่าโอเคนะ แบบว่าภาพถือว่าเต็มเลยอะ
ใช่ คือตัวภาพเขาอ่ะมันความละเอียดคือ 2.5K เลยนะ
ใช่ ความละเอียดอยู่ที่ 2.5K นะแล้วก็
ใช่ก็คือถ้าแยกให้ชัดเจนก็คือ 2560 คูณ 1,600 พิกเซล
อือฮึ
ขนาดก็คือ 16 ต่อ 10 นั่นเอง
ถือว่าโอเคพอใช้
ก็คือแบบเต็มจออ่ะเนี่ยเห็นไหมที่ตั้งอยู่อ่ะ เต็มจอ เนี่ยมีปากกาด้วยลองชิมนะนี่
แล้วก็ตัวนี้พอลองเอาไปใช้ตอนกลางคืนนะไม่แสบตาด้วยนะ เพราะว่าเขาบอกว่ามันมี
เพราะว่า
เหมือนกับแบบ ได้รับการรับรองมาว่า
ครับ
สามารถป้องกันแสงสีฟ้าได้เป็นอย่างดีเนาะแล้วก็ไม่จำเป็นต้องเปิดโหมดถนอมสายตา จริงๆไม่จำเป็นต้องเปิดโหมดถนอมสายตาให้ภาพเหลืองก็
อืม
สามารถช่วยป้องกันแสงสีฟ้าได้แล้ว
ใช่โอเค
นะครับ อันนี้เท่าที่เขาเคลมมานะ แล้วก็เรื่องของระบบเสียงอันนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นอีกจุดหนึ่งของเขาเลย
อืม
ก็คือเขามีลำโพง
ครับ
4 ตัว
อืม
ได้รับการแต่งเสียงจากฮา เมกาดอน
นี่เห็นไหมเห็นไหมน่ะ
นะก็เป็นบริษัท ชื่อดังนะ เกี่ยวกับเรื่องของลำโพงเรื่องของเสียง
คือผมบอกเลยว่าตอนที่ผมลองใช้นะผมกับนันใช้คนละเขาเรียกว่าอะไรนะคนละวันกันเนาะลองเอาไปสลับกันใช้
อืม
คือผมลองเอาไปเปิดพวกแบบ Netflix YouTube อะไรอย่างเงี้ยดูหนังดูฟังเพลงอะไรเงี้ย
อืม
ประทับใจมากเรื่องลำโพงอ่ะ
ใช่เขาเป็น
คือแบบ สเตอริโอเลยอ่ะ surround มากอ่ะมันแบบ
จริงๆ อันนี้เขาข้ามคำว่าสเตอริโอไปเขาเรียกว่า
คมมาก
cross channel แล้ว คือมันมี 4 ตัวลำโพงอ่ะ
อ่า อ่า
ดังนั้นการฟังเพลงการดูหนังอะไรเนี่ย เสียงมันก็จะแบบกระหึ่ม
ใช่ก็คือมันมาที่เท่าไหร่นะ7.0ใช่ป่ะ
นะครับแล้วก็ อันนี้แล้วก็เรื่องของบลูทูธอันนี้ชอบส่วนตัว
ครับผม
นะฮะก็คือบลูทูธเขาให้มาเป็น 5.1
อ่า
อันนี้พูดตามตรงเลยว่า iPhone 13 ที่เพิ่งออกมาล่าสุดเขายังให้แค่
อืม
5.0 เองนะ
คือล้ำมากอะ
ก็คือตัวนี้ก็คือให้แรงกว่าก็คือเหมาะสำหรับสายฟังเพลงแบบ
แรงกว่า
Hi-Res อย่างผม
อืมอืมอืมคือนันต้องอธิบายก่อนว่านันเป็นคนชอบเล่นพวกหูฟังแล้วก็ลำโพงอะไรอย่างเงี้ยชอบฟังเพลงอ่ะ
บอกตามตรงว่าผมชอบฟังเพลง Hi-Res หูฟัง ใช่
ถ้าเรื่องเนี้ยนันยังชมเลยอะว่ามัน
เพราะว่าตัวนี้พอเราเอาไปฟังเพลงที่ห้องมาถือว่าโอเคนะ
ครับ
แล้วก็รองรับ
ครับ
codec L LDAC อันนี้ก็เป็น codec ฟังเพลงที่เขาบอกตอนนี้กำลังดีที่สุด
ครับผม
ก็ตัวนี้ก็รองรับด้วย
อืม
แล้วก็มีระบบอีกอันหนึ่งที่เขาเรียกว่า Huawei
ใช่
Histen 7.0 เป็นระบบของเขาเองนะ ที่ก็จะมีการแต่งเสียง
อ่า ครับผม
มีให้เลือกถึง 4 โหมด ก็มีระบบอัตโนมัติ อันนี้ก็จะถือว่าดีมากเลย
อืม
ก็คือเหมือนกับเขาจะแบบ
ใช่
ปรับเสียงให้ได้ดีที่สุดเท่าที่หูฟังของเราทำได้
แล้วที่สำคัญลำโพงสี่ตัวมันไม่ใช่แค่ลำโพงนะ
อืม
ไมค์ก็ยังสี่ตัวด้วยครับคือรอบทิศทางอ่ะคุณวางยังไงอยู่ตรงไหนไม่ต้องห่วงว่าเสียงคุณจะเข้าหรือไม่เข้าเพราะว่า ไมค์มันทั่วถึง
เนี่ยเห็นไหมจุดตรงกล้องจุดตรงกล้องนั่นคือไมค์ตัวที่ 1 แล้วก็จะมีด้านตรงปากกาอีก
พอๆกับลำโพง ใช่
3 ตัวนะฮะเขาบอกว่ามันมี
อืม อืม
AI ช่วยตัดเสียงด้วยเวลาคุณแบบ
อยู่ใน
ประชุมหรือว่าอะไรเนี่ย
อยู่ในที่เสียงดัง
ใช่ มันก็จะช่วยตัดเสียงรบกวนรอบข้าง ก็ทำให้การประชุมการใช้ไมค์ของคุณเนี่ยดีขึ้นนะ
ครับผมอ่า
แล้วก็เรื่องของกล้อง อันนี้กล้องหลังเนี่ย 13 ล้านพิกเซลนะ แล้วก็รองรับการถ่ายวิดีโอแบบ 4K
ครับผม
กล้องหน้า 8 ล้านนะครับ แล้วก็รองรับการถ่ายวิดีโอแบบ
อืม
1080p ก็ไม่ได้ใช้
พวก แท็บเล็ตอ่ะหรืออีกแบรนด์หนึ่งอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ
อืม
ไม่จำเป็นที่ต้องใช้กล้องสวยเพราะว่า
อืม
พวกเนี้ยถูกสร้างมาเพื่อที่จะหนึ่งเล่นเกม
อ่า
สองดูหนังสามอาจจะทำงาน
ใช่ ส่วนใหญ่ก็หลักๆก็ประมาณนั้นเนาะสำหรับแท็บเล็ต
ใช่ ใช่แล้วคือตัวหัวเว่ยมันครบ เนาะมันครบตรงที่ว่า หนังก็ดูได้
อืม
ฟังเพลงก็โอเคเลยเพราะว่าระบบลำโพงก็ดีบลูทูธอีกต่างหากบลูทูธเนี่ยมันไม่ใช่ว่า แค่เชื่อมต่อนะถ้าคุณมองลึกเข้าไปอีกบลูทูธอ่ะยิ่งแบบเวอร์ชั่นที่แรงขึ้นเรื่อยๆอ่ะ มันเป็นเรื่องของการเชื่อมต่อและการโอนถ่ายข้อมูลอีกเร็ว
ใช่ เพราะว่ายิ่งคุณใช้เยอะอะอย่างไอ้ตัวเนี้ยก็มีทั้งคีย์บอร์ด
อืม
มีทั้ง M Pixel ใช่ไหม
อ่า
แล้วยิ่งคุณใช้หูฟังที่ต้องคุณภาพสูงอีก
ใส่หูฟังมาอีก ใช่
บลูทูธยิ่งต้องแรง
เห็นไหมเนี่ย เวลาดีไซน์การจับเห็นไหมพอดีมือเล่นเกมอย่างเงี้ย
อ่า
ลื่น ก็คือถ้าถามว่า กังวลเรื่องของความไหลลื่นไหมไม่ต้องห่วงครับ เพราะว่าตัวเนี้ย frame rate ของหน้าจอมันอยู่ที่120ไม่ว่าคุณจะเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเล่นเกมยิงปืน
อ่า
เล่นเกมพวก Dota หรือว่า ROM
อืมฮึ
ไอ้ไม่ใช่ Ragnarok อะไรนะ Ragnarok Mobile อ่ะพูดง่ายๆผมจำตัวย่อมันไม่ได้เนาะ
เจน
มันคือเขาเรียกว่าอะไรนะ คุณไม่ต้องห่วงเรื่อง frame rate ตกเนี่ยอย่างเล่นเล่นFree Fire อย่างเงี้ยคุณไม่ต้องห่วงเรื่อง
อืม
frame rate ตกเพราะว่า frame rate เขาให้มาตั้ง120 20เฮิร์ตเลยอ่ะ
จริงๆมันเป็นแท็บเล็ตตัวแรกเลยนะที่ให้ frame rate มาถึง 120 เฮิร์ตซ์
ครับคือแบบว่า โคตรแรงอ่ะแรงจัด
อืม
แล้วก็ดีไซน์เมื่อกี้มืออย่างนั้นอ่ะเห็นปะ เล่นลื่นปะตอนนั้นเล่นอ่ะก็แบบ
ถือว่าโอเค ถือว่า smooth ภาพโอเคเลยไม่มี
เอาพวกนี้ ถ้าเปรียบเทียบอย่างสายเกมยิงปืนอย่างเงี้ยใช่ป่ะส่วนใหญ่เขาจะมี2นิ้วใช่ไหม3 นิ้ว4นิ้วเผลอๆมี5นิ้วคุณจะเล่นกี่นิ้วอ่ะ
อืม
มันรองรับได้หมด ถ้าเป็นพวกแท็บเล็ตนะใช่
อ่า
คือจอมันใหญ่ วายกว้างเต็มจอ และก็ไหลลื่น frame rate แรงด้วยตัว frame rate นะ
อือฮึ
ไปดูที่สเปคหน่อยนั่น สเปคเป็นไงบ้าง
อ่า ตัวนี้เขาบอกว่าสเปคนี่ใช้งานได้เหมือนกับคอมพิวเตอร์เลยนะฮะ แล้วก็ถ้าเทียบกันใน
ครับ
range ราคาประมาณนี้
อืม
อันนี้ถือว่าสูงกว่าด้วยซ้ำจริงๆต้องบอกว่าสเปคนี่เทียบเท่ากับตัว
อืม
Pro ของหลายๆยี่ห้อเลยนะ
อืม เนี่ย
แล้วก็เรื่องของชิปประมวลผลก็เป็น Qualcomm Snapdragon
ครับ
865 นะ
อืม
ชิปประมวลผลเป็นแบบ Adreno 650 RAM 6 ROM 128 GB นะฮะ รองรับ Micro SD card สูงสุด 256 GB แล้วก็ระบบปฏิบัติการเป็น
อืม
Harmony OS 2.0
อื
นะครับแบตเตอรี่ก็คงทนนะ
ม
แน่นอนเพราะว่าเขาให้มาถึง 7,250 แอมป์นะคะ
โห
รองรับการทำงานแบบ non stop ได้ถึง 12 ชั่วโมงด้วยกัน
12 ชั่วโมงนี่ก็ ถ้าเล่นต่อเนื่องนะ12 ชั่วโมงอ่ะ
จริงๆก็คงไม่มีใครเปิดขนาดนั้นหรอกมั้ง
คุณคิดดูดิ12 ชั่วโมงอ่ะ ถ้าก็เหมือนเราทำงานประมาณกี่ชั่วโมงอ่ะต่อวัน
ปกติเราทำไม่เกิน 8 ด้วยซ้ำ
ใช่8 ถึง 9ให้เต็มที่ใช่ไหม
อ่า
แต่ว่าพอตัวเนี้ยมันเกินพออ่ะ
อืม
เกินพอแล้วเหลือใช้ด้วยคือ อื้อหือครบอ่ะ แล้วก็ ROM กับแรมที่ให้มาแรงพอสมควร
ใช่ก็ถือว่าโอเคอ่ะเหลือใช้แล้วก็เนี่ยอย่างที่ดูก็คือใช้ตัดต่อใช้ทำอะไรได้เลยนะ
อืม ใช่ นี่แอปตัดต่อ มีเพลงมีใส่เพลง
อ่า
ใส่เอฟเฟกต์ใส่อะไรเข้าไปได้
แล้วก็เรื่องของความสะดวกสบายเนี่ยเรื่อง HUAWEI Pad 11เนี่ยก็ทำออกมาได้ดีเลย
ครับผม
เท่าที่ลองใช้ดูนะเราสามารถเปิดแท็บลอยได้พร้อมกันถึง10แท็บเลยนะ
อืม
อันนี้ถ้าใครไม่เคยใช้แท็บเล็ตอาจจะยังไม่รู้ว่าหน้าตามันเป็นยังไงคือแท็บลอยเนี่ย
มันก็คือบล็อก
อันนี้ไม่ใช่อันนี้อีกหมวดหนึ่ง
อันนี้คือการเชื่อมต่ออีกอันหนึ่งนะฮะ
แท็บลอยเนี่ยมันจะเป็น ในส่วนของเหมือนเรากำลังแบบเล่น Facebook
ใช่
เราก็จะเปิดโน้ตขึ้นมา
ก็คือเหมือนการเปิดหน้าสองเหมือนแบ่งหน้าเหมือนในคอมอ่ะ เข้าใจปะทุกคน
อืม
ก็คือสมมติว่า Facebook แคปหนึ่ง
อืม
อะไรอีกนะ
โน้ต
โน้ตอะแคปหนึ่งก็คือมันจะขึ้นจอคู่อย่างนี้เลย
เราจะแบบเปิดโน้ตมาอีกแท็บหนึ่งใช่
นี่เนี่ย
เนี่ยเห็นไหม
ตัวนี้ถูกแล้วนี่ทุกคน
เราก็จะเปิดโน้ตมาเปิด Facebook มาหรือจะเปิดอีกหลายๆโปรแกรมมาพร้อมๆกันเลยแล้วก็สลับกันไปสลับกันมาทำงานร่วมกันเลยก็ได้อย่างนี้ นั่นเองฮะแล้วส่วนนี้อันที่เมื่อกี้ที่เขาเปิดกันอันนี้เขาเรียกว่า หัวเว่ยแชร์มันเป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันที่น่าสนใจ
อืม ครับ
คือได้ลองใช้บ้างแล้วแหละ นะก็คือว่าสมมุติคุณมีโน้ตบุ๊กแล้วก็คุณมีตัว Huawei MatePad 11 คุณสามารถ เปิดโปรแกรมจากในโน้ตบุ๊กแล้วก็ใช้
ครับ
Pad 11 เนี่ยเป็นเหมือนมอนิเตอร์ อย่างเวลาคุณไป
อ่า
present งานให้ลูกค้านอกสถานที่หรือว่าไป ประชุมหรือทำอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วเราไม่อยากแบบนั่งตัวติดกับลูกค้า
ใช่
เราก็ให้ลูกค้าเนี่ยดูตัวแท็บเล็ตของเราแล้วส่วนเราก็เนี่ยเปิด present ในตัวโน้ตบุ๊กอะไรอย่างนี้
อืมเฮ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋งตัวนี้ผมชอบนะ
หรือไม่ และอีกอันนึงที่ผมว่าเจ๋งเลยก็คือเรื่องของอีกอันนึง เขาเรียกว่า Extend Mode
อ่า
ก็เป็นอีกตัวหนึ่งอันนี้คือน่าสนใจมากเพราะว่าอย่างสมมุติเราทำงานใน Huawei Mate ใช่ไหม MateBook แล้วเราก็ลากโปรแกรมใน
อืม
MateBook ของเราไปใส่ในเพจไอ้
ครับ
MatePad ของเราได้เลย
เอ้ยอ่ะ
เนี่ยเห็นไหม
เจ๋งอ่ะ
อย่างบางทีเราแบบเฮ้ยทำงานในโน้ตบุ๊กแล้วเราอยากดีไซน์ตัวหนังสือของเราเองหรือว่าอยากจะวาดรูป
ใช่ใช่อยากจะวาดเพิ่มก็คือถ้าสมมุติว่ามีโน้ตบุ๊กอ่ะมันก็ต้องมีปากกาถ้าเราจะวาดนู่นนี่นั่นเพิ่มใช่ปะแต่ตัวเนี้ย
แล้วในโน้ต ใช่ แต่ทีเนี้ย เนี่ยเห็นไหมเราลากไปอีกจอหนึ่งแล้วเราเขียนได้เลย
เราลากมาแล้วเราก็ใช้ปากกาได้เลย
ถือว่าดีมากนะแล้วมันแบบไม่ต้องเสียเวลาแบบโอ้โยนไฟล์ข้ามไปข้ามมานู่นนี่นั่น
อืมอืมเสียต้อง save นู่น save นี่กว่าจะเสียกว่าจะมา
เออ
save แล้วมาเปิดใหม่
ใช่
ใช่เสียเวลาเอ้ยทันใจสะดวกก็คือพูดง่ายๆว่า MatePad 11เนี่ยคือเขาเกิดมาเพื่อ ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรือว่าเล่นเกมและฟังเพลงดูหนังนะคือครบอ่ะ
ใช่ อืม ใช่
โอเคครับก็ ถือว่า เด่น
อืม
เด่นในหลายเรื่องด้วยนะ แล้วตัวดีไซน์ก็เด่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ลำโพง
ก่อน
ผมย้ำลำโพงเพราะว่าผมชอบมาก โอเคมาพูดถึงตัวความพิเศษของของแถมหน่อย
อ่า เท่าที่ลองใช้มาก็คือเขียนจดบันทึกวาดรูปอะไรเนี่ยคือดีหมดเพราะว่าเขาบอกว่ามันมาพร้อมกับไอ้
ครับ
Huawei M Pixel Gen 2เนี่ยมันมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ที่วัด แรงกดได้ละเอียดมากถึง 4,096 ระดับคือพูดง่ายๆว่าถ้าคุณลงเน้น
อืม
มันก็จะเป็นเส้นเข้มคุณลงบางแบบลงเบาๆมันก็จะเป็นเส้นบางๆเนาะ
อ่า ครับผม
ก็สำหรับใครที่เป็นแบบสายวาดรูปชอบเขียนอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบโอเคเลย
อืมอืมอืม อืมฮึ
นะครับแล้วก็อีกอันนึงฟังก์ชันอันนี้ที่น่าสนใจก็คือ Huawei Mate เนี่ยเขาบอกว่าเอาปากกาเนี่ยเขียนแทนพิมพ์ได้
ใช่
ผมก็ลองทำดูแล้วแหละ
ลอง search ก็คือแบบว่าคุณกำลังเห็นไหม search
และยิ่งลายมือแบบลายมือไม่ว่าจะแย่ขนาดไหนเนี่ย
มันก็เข้าใจคุณนะ
มันหาเจอเฉยเลยว่ะ
มันเข้าใจคุณนะครับ
เนี่ยเห็นไหมเขียนแย่ขนาดไหนมัน ก็ได้
<laughs> ใช่แล้วก็คือไม่ต้องไปกดว่าเขียนเสร็จแล้วก็ไม่ต้องไปกดว่าดาวน์โหลด
หรือจะเป็นภาษาไทยเนี่ยมันก็ยังเข้าใจนะเนี่ยดูเขียนขนาดเนี้ย
อืม
มันก็ยัง search ให้เราถูกนะ
อืม
ก็ถือว่าโอเคนะสำหรับตัวปากกา
ครับผม
แล้วก็อีกหนึ่งฟังก์ชันที่น่าสนใจก็คือเรื่องของการเคาะ2ทีแล้วมันเปลี่ยนโหมดก็คือเรื่องของความสะดวกสบายอย่างเช่น
อืมอืมอืม
เราแบบกำลังเขียนอยู่เราขี้เกียจไปแบบต้องมาลากขึ้นลากลงเราก็แตะเอาอะไรอย่างนี้
อืม
นะครับ
ก็คือเรื่อง cap ด้วย
อ๋อ
เออ เรื่อง cap มันก็สะดวกสบาย
ใช่แล้วตัวแคปหน้าจอนี้ไม่รู้ว่าผมตกยุคไปหรือเปล่าคือ
อืม
ลองเล่นตัวนี้แล้วมันแคปได้แบบน่าสนใจมากคือเรื่องตัว S
ตัว S ก็คือเป็นการ cap แบบอัตโนมัตินะแบบเคลื่อนไหว
ใช่แบบสมมุติว่าเราแบบอยากแคปหน้าเว็บอันเนี้ยแล้วแบบเว็บมันยาวกว่าหน้าจอเราอะ
อืม อ่า
เราก็ใช้เป็นแบบตัว S มันก็ดีนะ
อืมเนี่ยเห็นไหมแค่แบบเป็นตัว S มันก็เลื่อนให้
เห็นไหมมันก็จะเลื่อนอัตโนมัติแล้วมันก็จะแคปทั้งหน้าเว็บไม่ว่าเว็บจะยาวขนาดไหนเนี่ยมันก็จะแคปให้
ใช่แล้วก็การใช้เคาะหนึ่งทีถูกไหม
ขอ2ที
เคาะสองทีคือการแคปปกติ
ใช่ไหม
อ่า
1ทีหรือ2ทีไม่รู้จำไม่ได้ละ
เออเรื่องการแคปนะฮะเนี่ยเคาะหนึ่งทีก็เคาะก๊อกมั้งถ้าจำไม่ผิดเนาะ
2 ที ประมาณเนี้ย
ตึกตึกอ๋อสองทีคุณ double ปึ๊กปึ๊กปึ๊ก เพราะว่าเราก็ลืมไปเรื่องนี้เพราะว่าเราไปโฟกัสเรื่องอื่นอยู่แต่เรื่อง
ใช่เพราะส่วนใหญ่เอาไปพอเอากลับไปถึงบ้านเนี่ยส่วนใหญ่เล่นแบบ entertainment อยู่ในโหมด entertainment ซะส่วนใหญ่
ใช่ใช่ ตอนนี้พูดเรื่องปากกาไปแล้ว
อ่า
มาดูตัวคีย์บอร์ดมันไม่ได้มาแค่คีย์บอร์ดอะ มันมาเป็นกรอบเลย
จริงๆตัวคีย์บอร์ดมันถือว่าโอเคนะก็คือสมมุติว่าเราได้มาเนี่ยเราไม่ต้องเชื่อมต่อบลูทูธแค่เราเนี่ยใส่กรอบมัน
มัน วางมันเชื่อมต่อให้เอง
ใช่ ใช่แล้วมันก็จะเชื่อมต่อให้เองอัตโนมัติแล้วก็เท่าที่ลองพิมพ์ลองใช้งานดูเนี่ยก็คือ ก็ถือว่า smooth นะทุกอย่างก็คือแบบ ใช้งานได้เรียบร้อยปกติ
ใช่ก็คือ
ไม่ได้มีติดขัดตรงไหนนะ
แล้วตัวแม่เหล็กของกรอบคีย์บอร์ดมันอะ แน่นมาก
ใช่แม่เหล็กก็ถือว่าดูดดีมาก
แล้วก็ปรับได้2ระดับนะครับ1ระดับนะฮะแล้วก็2ระดับ
อ่ะแล้วดูตัว M Pencil นะขนาดพี่บอยทำแบบโยกไปโยกมามันก็ไม่หลุดเพราะตรงนี้ก็จะมี
นี่ผมออกแรงแล้วนะ อ่ะ
เขาเรียกว่าอะไรแม่เหล็กเหมือนกันแล้วก็
ชาร์จในนี้เลยนะครับ
ชาร์จอัตโนมัติ ใช่
ไม่ต้องไปเสียบก้นเสียบหัวหรืออะไรนะฮะคุณแค่วางตรงเนี้ย
ใช่ก็คือ วางไว้กับ MatePad เนี่ยมันก็จะชาร์จอัตโนมัติของมันเอง
นี่โอ้โหแน่นเลยเห็นไหมดังกึ๊กเข้าล็อกแน่นแล้วก็
อืม
ตัว กรอบ body อ่ะ ก็แน่น คือแม่เหล็กเขาดีอ่ะ
อือฮึ
เนาะโอเค
เท่าที่เรียบเรียงมาก็เนี่ยประมาณนี้
ครับคือถ้าจะถามว่าเล่นเกมดีโอเคไหมโอเคและโอเคมากเพราะ
ใช่
frame rate 120 เฮิร์ตซ์ แล้วก็หน้าจอคือ 2K 2 2.5 ใช่
2.5K
2.5 ก็คือแบบ
เหลือ
เหลือๆคุณคือภาพมันชัดอ่ะ คือแบบชัดดูหนังแบบ
ๆใช่ก็
สบายใจและก็ที่สำคัญทำงานก็สะดวกเพราะมีปากกาและคีย์บอร์ด และที่สำคัญคือลำโพง4จุดไมค์4จุด
อืม
โคตรดัง แล้วก็โคตรดี
ลำโพง ใช่
ต้องขออนุญาตใช้คำนี้แต่ก่อนนะฮะเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ หัวเว่ยด้วยคำว่าหัวเว่ยเขามี store เป็นของตัวเองนะฮะพวก store แอปพลิเคชันบางแอปพลิเคชันก็ยังเข้ามาไม่ถึง
อ๋อ อืม
เช่นเกมยอดฮิตอย่าง ROV PUBG
อ๋ออ่าฮะ
YouTube
ใช่หลายๆแอปมันก็ยังไม่มีเนาะเขาคือของหัวเว่ยเขาจะมีหัวเว่ยแอปแกลเลอรี่เป็นของเขาเองเนาะ
ครับผม
ก็บางแอปเนี่ยมันยังไม่เข้า
ใช่ยังไม่ได้เข้ามาในแกลเลอรี่ของเขาแต่ เขาเรียกว่าอะไรนะมันมีการแก้ปัญหาได้เพราะว่า
แต่จริงๆใช่มันสามารถทดแทนกันได้มันมีหลายๆช่องทางอย่างสมมุติ YouTube มันไม่มีใช่ไหม
ครับ
คุณก็สามารถไปเปิดในเบราว์เซอร์อะไรดูใน
ครับ
เบราว์เซอร์ได้หรือว่าถ้าไม่อยากดูในเบราว์เซอร์เพราะว่ามันแบบขาดอรรถรสในการดูแบบในแอป
ครับ ครับผม
ก็สามารถไปโหลดในเขาเรียกว่า APK Pure อ่ะ
ใช่
ก็กดใน search Engine ของเขามันจะมี Search Engine ของเขาเองนะ
ขออนุญาตนะฮะ ตรงนี้
ชื่อว่า
ตรงนี้นะ ฮะตรงนี้
Pental Search คือ search เข้าไปเนี่ย มันก็จะขึ้นมาแบบให้เราดาวน์โหลด install ปกติเลยมันก็จริงๆก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมาก
เห็นไหม ก็แค่เข้าไป search ตรงนี้แค่นั้นเองฮะ
แต่มันอาจจะลำบากแค่ตอนติดตั้งกับตอนอัปเดตนิดหน่อยแต่พอใช้งานจริงๆเนี่ยคือสามารถใช้งานได้ปกตินะครับใครที่จะซื้อไปใช้งานเนี่ยก็แนะนำว่ารีบตัดสินใจ
ไม่มีอะไรเลย ครับผม ใช่ คือตอนนี้ ไม่มีอะไรเกินคุ้มขนาดนี้แล้วแหละ
ใช่ในราคาประมาณนี้นี่ถือว่า the best
The best เล่นเกมก็เลื่อนฟังเพลงก็มัน
อืม
ดูหนังก็ดีทำงานก็สะดวกสบาย
ใช่นะครับ
ใช่นะฮะโอเควันนี้ก็ครบถ้วนนะครับก็คือสำหรับใครที่อยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมย้ำอีกทีนะฮะ ใต้คอมเมนต์มีลิงก์อยู่นะครับเป็นลิงก์ของเว็บ Huawei แล้วก็หากจะช็อปออนไลน์ ก็มีลิงก์เหมือนกันอยู่ข้างใต้คอมเมนต์นะครับวันนี้พวกเราครบถ้วนกับ HUAWEI MatePad 11 นะฮะวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนสัปดาห์หน้าพวกเรามีอะไรมาโชว์อีกไหมหรือว่ามีของกินอะไรมากินให้ดู ก็ติดตามกันให้ดีนะจ๊ะ
ครับผม
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนจ้ะสวัสดีจ้า